เดเบียไปฮ่องกง มีงานบ้างไหมขอให้คนโคราชทำบ้างเนี่ย ประกาศได้ยังไงว่า รัสเซียต้องการช่างเย็บผ้า และไม่บอกว่ากี่คนแต่พ่อเขาจะโสกันไป80 คนแล้วครับ ไปถึงเจ้าหน้าที่บอกว่าเต็มแล้วค่ะ4 คน ผมว่าไม่ มันตรงไหนรัฐบาลท่านอาจารย์แบบนี้
ครับ
มันเกินไปจริงๆนะครับ
ใจเย็นๆนะเราเป็นผู้อดทนเพราะว่าตอนไล่ระบอบทักษิณเราใช้เวลาถึง7 เดือน แล้วเราไม่เคยเสียเลือดเนื้อเลย เป็นการต่อสู้แบบสันติธรรมอหิงสาในวันนี้เนี่ยพวกเขาจะฟัดกันเอง เราอยู่บนภูดูกัน พี่น้องครับผมอยากจะ กล่าวลาพี่น้องแล้ว
ได้เวลา
นะ ได้เวลาให้พี่ทั้งสองกล่าวก่อนสั้นๆแล้วผมจะสรุปตอนท้าย
ผมเป็นน้องกล่าวก่อนนะ
ครับ
คือพี่น้องครับ คือ ผมว่าพระพุทธองค์เนี่ยพูดถูก อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน แล้วก็มีนักปราชญ์บางคนบอกว่า กาก็คือกานั่นแหละครับหงส์ก็คือหงส์ ภารกิจของบ้านของเมืองเรานี่ มันหนีไม่พ้นคนส่วนใหญ่หรอกครับ คนส่วนใหญ่ก็คือพี่น้องประชาชน อย่าไปหวังเทวดามาช่วย เพราะฉะนั้นภารกิจในการกอบกู้บ้านกอบกู้เมืองเรานี่ มันตกอยู่บนบ่าของพวกเรา เพราะฉะนั้นที่หัวหน้ายามบอกว่าจาก1เป็น10เพราะว่าไม่พอหรอกครับ มันต้อง1เป็น100และใครจะทำบุญอะไรก็แล้วแต่จะไปสร้างนู่นสร้างนี่ซื้อจาน astv ดีกว่าครับ เหมือนกับสร้างมหาวิทยาลัยและสุดท้ายชัยชนะจะเป็นของเราครับขอบพระคุณครับ
พี่จวัฒน์ครับ
พี่น้องครับผมขอลาพี่น้องไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับไทยที่ไปร่วมกิจกรรมบุรีรัมย์ไม่ได้กรุณาดู ASTV พรุ่งนี้เนี่ยเราขึ้นเวทีครบกันทุกคน แต่เวทีที่บุรีรัมย์คงปิดประมาณ 4 ทุ่มนะครับก็หวังว่าพี่น้องจะให้กำลังใจ แล้วก็กรุณาส่งกำลังใจไปให้พี่น้องคนไทยในต่างแดนด้วยนะครับที่ท่านทำมากินอย่างหนักนะครับขอเรียนว่าถ้าเขากลับมาให้กำลังใจเขาด้วยครับอย่าคิดว่าเขามีเงินมากแล้วก็พยายามให้เขาจ่ายนะครับเพราะว่าเขาทำงานเนี่ยเขานอนเขาได้พักตอนเฉพาะเขานอน เขาทำงานที่ต่างแดนวันหนึ่งประมาณ14 ชั่วโมงขึ้นไปนะพี่น้องครับกว่าเขาจะเก็บหอมรอมริบมาเที่ยวสงกรานต์กับเราได้เนี่ยฉะนั้นกลับมาก็พยายามให้กำลังใจเขาแล้วอย่าไปเรียกร้องเขาเกินกว่าเหตุเพราะว่ามีพี่น้องบางท่านกดดันเขามากจนพี่น้องคนไทยในต่างแดนบางคนเนี่ยนอกจากทำงานประจำเป็นลูกจ้างใครแล้วต้องแอบไปขายตัวในภาคกลางคืนอีกฉะนั้นอย่ากดดันกันนะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องครับ
ผมอยากจะ สดุดีสุวิทย์วัดหนูนะเพื่อนของเรา ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้อง ทั่วประเทศและผู้ฟังทั่วโลกว่า สุวิทย์วัดหนูชัยวัฒน์สินสุวงศ์และสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ได้ประชุมกันที่ บ้านพักอาจารย์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ในเดือนธันวาคม 2549 ประกาศจัดตั้งพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เพราะเราวิเคราะห์แล้วว่าในฐานะนักรบของเราเนี่ย คุณสนธินี่เอาระบอบทักษิณไม่อยู่ ในเดือนมกราคมเราส่งชัยวัฒน์สินสุวงศ์ไปเจรจากับสหายที่ โคกเขาเสริงสางคอนบุรีกับสุวิทย์วัดหนู นะหลังจากนั้นก็ต่อสายไปถึงสนธิการจัดตั้ง พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เกิดจากพวกเรา แหล่งกำเนิดอยู่ที่นี่แต่เราไม่เคยเปิดเผยนะครับวันนี้เปิดเผยเพราะว่าสดุดีวีรชนของประชาชนสุวิทย์วัดหนูนะครับ วีรกรรมของเขาเนี่ยเป็นคุณูปการต่อชาติ มีผู้ไม่ประสงค์ออกนามบริจาค เพื่อให้เราส่งถึงกองทุนพรรคการเมืองทางเลือกสุวิทย์วัดหนูต้องการสร้างพรรคการเมืองของประชาชนอย่างมาก สมบัติชิ้นสุดท้ายที่เขาเขียน8หน้า บ่งบอกถึงเจตนารมณ์แรงกล้าของเขาที่จะตั้งพรรคการเมืองของประชาชนให้ได้ ผมจะสืบทอดเจตนารมณ์ของเขา พี่น้องคนไทยในต่างประเทศ เราไปสหรัฐอเมริกามีคนฟังเราสูงสุด 1,887 คน ซื้อตั๋วเข้ามาคนละ 20 เหรียญ นะครับตอนสนธิลิ้มทองคุณไปมีคนฟัง 2,000 กว่าคน ที่สต็อกโฮล์มต้อนรับเราอบอุ่นมากที่สวีเดน มวลชนฮึกเหิมล้นห้องออกมาแล้วก็ต่อว่าเราว่าทำไมเอาวันจันทร์มาจัดการพี่น้องเดนมาร์กเนี่ยกรุณาเรามากทุกอย่างเลยผมซาบซึ้งน้ำใจในพี่น้องต่างประเทศที่เคลื่อนไหวมากกว่า30 ครั้ง เรารู้สึกขอบคุณพี่น้องชาวโคราชมากเราปราศัยครั้งที่5แม้จะมีระเบิดแขวนเราก็ไม่ย่อท้อ ผม ครั้งนั้นผมได้กล่าวหาข้าราชการไว้มากนะฮะเพราะว่าเขาไม่ให้เราเลยเราต้องหนีพเนจรเล่ร่อนไปตามที่ต่างๆวันนี้ก็จะขอขอบคุณ
อืม
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ที่กรุณาเราทั้งหอประชุมเปรมติณสูลานนท์นะฮะสวนลักษ์ท่านนายกเทศมนตรีนะฮะ รองศาสตราจารย์เชิดชัยโชครัตนชัยที่กรุณาเราในวันนี้
ครับ ครับ
ทางกองทัพภาค2ไฟเขียวเราว่าจะดูแลความคุ้มครอง
ครับ
ตำรวจยุคใหม่ยุคเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทส่งพลตำรวจโทวราสิทธิ์พรเลิศ ผู้บัญชาการพลตำรวจตรีอำนาจอันอาจงาม พันตำรวจเอกบุญเลิศว่องวัฒนะ นายตำรวจของประชาชนทั้งสามมาดูแลเราแล้วปลอดภัยทุกอย่างพวกปฏิกิริยาที่เคยแขวนระเบิดหลบไปอยู่ในห้องส้วมมุมมืดเกือบหมดเลย นะ เราจะพบกันอีกครับยามใดที่ชาติต้องการพวกเราไม่เคยท้อถอยตราบใดที่ประชาชนยังหนุนช่วยเราขอได้รับความขอบคุณ จากพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมูลที่ยามเฝ้าแผ่นดิน ASTV พี่น้องทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
ขอลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับ